สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ปลูกผักในกล่องโฟมนะพี่นะ ปลูกง่ายๆ ปลูกกินเอง ปลูกผักในกล่องโฟมที่ไร้สารพิษ ได้ทุกอย่างนะครับ กล่องโฟม ผักสลัดแฮ่งงามครับ นี่เบิ่งโลดพี่น้อง เซียงน้อยปลูกเอง ปลูกเอง กินเอง ขายเอง นักเลงพอนะพี่นะ ปลูกได้ทุกอย่างนะครับเด้อ ในกล่องโฟมเฮานี่ นี่เห็นบ่ ผักบุ้งก็ได้ ผักชีก็ได้ ผักอีตู่ก็ได้ หรือใบแมงลักก็ได้ ผักกะเพราก็ได้ ผักสลัดแฮ่งงามเด้ครับ เห็นบ่ ปลูกผักในกล่องโฟมได้ทุกผักนะพี่ ถ้าคุณจะปลูกด้วยวิธีง่ายๆนะพี่นะ ผักชีกำลังขึ้นเด้ครับ เห็นบ่ นะ ผักชีกำลังขึ้นนี่ ปลูกผักในกล่องโฟมได้ทุกผักนะพี่นะ ด้วยวิธีง่ายๆ บ่ได้ใส่หยังนะครับนี่เด้อ บ่มีสารเคมี ใส่แค่ดิน ดินนะครับนี่ ดินแล้วก็ปุ๋ยคอกผสมกันแค่นั้นเอง ง่ายๆ เนี่ยครับ กล่องหนึ่งเนี่ย กล่องหนึ่งเนี่ยครับ เนี่ย กล่องหนึ่งเนี่ย ใส่ปุ๋ยแค่ 2 กำมือนะครับเด้อ เอาดินมาใส่นี่ 4 ถุง 5 ถุงเนาะ ถุงละ 10 บาท ถุงละ 10 บาท ปุ๋ยคอกเฮาซื้อมาเนี่ย ถุงละ 20 เนี่ย เอาใส่แค่ 2 กำ แล้วคนให้เข้ากันแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ปลูกเลย น้ำหดอย่างเดียว จุดสำคัญคือเพิ่นมักฮ่มนะครับ เฮ็ดฮ่มแค่นี้ให้เพิ่นก็พอ แค่นี้เองนะครับ นี่ง่ายๆ แล้วก็บ่ต้องใส่หยังเลยครับ ขึ้นมาก็จั่งที่เห็นนี่แหละครับ นี่ เห็นบ่ ปลูกผักในกล่องโฟมด้วยวิธีง่ายๆ นะพี่นะ งามบ่พี่น้อง ปลูกกินเองนะครับ บ่ต้องไปซื้อเขาพุ้นน่ะ นี่แฮ่งงามคักเลยครับนี่ ตามบุญพุ้นน่ะ งามแฮง ปลูกผักในกล่องโฟม เห็นบ่ งามบ่ครับ งามบ่ ปลูกด้วยวิธีง่ายๆ ฝากไว้ด้วยนะครับเด้อ สนใจก็ทักมา เซียงน้อยสิบอกวิธีปลูกง่ายๆ ปลูกแบบใด มื้อหน้าสิลงคลิปการปลูกให้เบิ่ง การผสมดินให้เบิ่ง ว่าปลูกแบบใด มันจึงค่อยงามขนาดนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ฝากไว้นำแน่กับเซียงน้อยน้ำอ้อยสดนะครับเด้อ